สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเลยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้ามื้อนี้จ้าจอยก็มีแนวทางฮานอยจ้าเป็นสูตรแยก4นอยวันที่15เดือน4 2565มาให้พี่ FC ได้รับชมตามเคยเนาะจ้า ผลสรุปของวันที่14จ้ากับแนวทางฮานอยเนาะจ้าสูตรแยก4นอยจ้านอยเฉพาะกิจจ้าจอยให้8 7ลูดเนาะจ้าผลสรุปจ้าบน599 99รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่าง17มาตัวกลับ71จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อจ้า เด่น7รูด7มาเนาะจ้านอยเฉพาะกิจจ้า พิเศษจ้า4 3รูดจ้าผลสรุปบน736 36มาตรงๆ36เด้อจ้า ปังปรุปริเยจ้า36มาตรงๆ เด่น3รูด3มาจ้า2ตัวล่าง3 2จ้าพี่ FC จ้าน้อยพิเศษจับคู่รูดไปเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าตรงๆเด้งเนาะจ้าบนล่างเนาะจ้าน้อยพิเศษจ้าเด่น3รูด3มาจ้า ปกติจ้า76รูดผลสรุปจ้าบน764 64จับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้าเด่น6รูด6มาจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเด้งตรงๆเนาะจ้า64จ้า2ตัวล่าง6 2 6 2กระจับคู่รูดไปเด้อจ้าพี่ FC จ้าเด่น6รูด6มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเด้งจ้าน้อยปกติเนาะจ้าบนล่างจ้า6 2 6 2เนาะจ้า ตรงๆเลยเนาะจ้า VIP จ้า54รูดผลสรุปบน81 32ตัวล่าง93 VIP รูดไปเนาะจ้ายินดีกับพี่ FC ที่ตามแนวทางฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่14เนาะจ้า เจาะเข่าน้อยพิเศษตรงๆเนาะจ้า36ตรงๆเนาะจ้าพี่ FC จ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้าน้อยพิเศษได้บนล่างเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาก็สิได้3น้อยเนาะจ้าน้อยพิเศษแล้วก็น้อย ปกติเนาะจ้าแล้วก็น้อยเฉพาะกิจเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจเจาะเข้า17เนาะจ้ามาตัวกลับ71จ้าเด่น7รูด7มาจ้า น้อยพิเศษเด่น3รูด3มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาได้บนล่างจ้าแล้วก็น้อยปกติเด่น6รูด6จ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเด้งบนล่างเนาะจ้าน้อยปกติจ้า5น้อยสูตรแยก4น้อยวันที่15เดือน4จ้าก่อนจะไปรับชมเนาะจ้าคำเตือนจ้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันนี้จ้าน้อยเฉพาะกิจเด่น2 1รูดจ้า2มี24 26 27 29 12 14จ้า15จ้า16จ้าน้อยพิเศษจ้าเด่น5 4ลูดจ้าน้อยพิเศษ5 4วิ่งลูด5มี5 5 7 5 8 5 9 5 0 4 1 4 7 4 8จ้า49จ้า ปกติเด่น6 5ลูดจ้า วันนี้นอยปกติกับนอยพิเศษหาชนเนาะจ้าพี่ FC จ้ามือนี่จ้า6มี68 69 60 61 51 56 57 59จ้า VIP เด่น 1 0ลูดจ้า VIP 10ลูด 12 14 16 19 0มี01 02 03 06จ้า06ตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้านอยเฉพาะกิจ26 15 59 47 69 51 14 03จ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ PPFC จ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามาก บางครั้งกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าเผื่อจะได้เป็นกับกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า